ย่องย่องมาแล้วสัตว์ด้วยขวาลูกนี้โอ้โห เฉียวเสาไปนิดเดียวฮะ อยู่คันตะวูนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปทำหน้าที่คุมนักเรียนแข่งกีฬา ก็เป็นกีฬาช้างน้อยเกมครับเหมือนกับเป็นผู้ช่วยกรรมการด้วยครั้งแรกแล้วมั้งน่าจะเป็นครั้งแรกในการ ไปเป็นกรรมการนะครับก็อันนี้เตรียมใบงานไว้เพราะว่าไม่อยู่3วันเลยอังคารพุธพฤหัส โอเคครับเดี๋ยวไปดูว่า EP นี้กิจกรรมของผมจะมีอะไรบ้างไปดูครับ ครับตอนนี้เรา มีรถตู้ที่เขตครับมารับ นี่มีพี่นาฏนำทีมฮะ
สวัสดีนะครับวัยรุ่น มันบ้ากล้องมันอยากออกกล้อง
เอาเราทักทายกล้องหน่อยเร็ว สู้ไหม
เพื่อนผมมันบ้ากูจะมาถ่ายคลิปเองครับ
กะว่าจะมาเจาะเลือดไม่กินน้ำกินข้าว โคตรหิว ไม่ไหวมาเลยต้องซื้อครับ
ครับเดี๋ยวไปรอเจอที่สนาม เลยนะ
สนามเฉลิมพระเกียรติบางบอน
สนามเฉลิมพระเกียรติบางบอนครับผม ทำนี้ได้ว้ายปึ๊บไหนกล้อง ไม่แช่ไว้สัก2 วิ ที่จะเอาแค่ชิ้นนี้เลย
เฮ้ย5,000ก็ได้เงินแล้ว
วันนี้
1,000ก็ได้แล้ว
บ่
วันนี้ได้แนวกินข้าวเช้าครับ จากพี่สุธี
อาหารอีสานบ้านเฮาครับ
ไก่ไม่รู้
ตีนไก่ตีนไก่
ของมัก
ของมัก
อันนี้ยังไงพี่อันนี้ยังไง
มกปลามกปลา
หมกปลาอันนี้
แม่นขึ้นครับมกปลาสองอัน
หมกแล้วแม่
ของหมกน้ำใหม่
โอ้อันนี้ ปลาอ๋อปลาอ๋อปลา อ๋อปลาคอ
โอ้พี่สุธีครับจากวัดหนองแคมเฮา
วิธีกู้พละ กินกลางนอนเอียงกับนอนกลางดิน
อันนี้หมกปลา
เสร็จแล้ว หมากล้อมวันนี้
อ้าวเพราะว่ามันที่8
แต่มันเลื่อน คือเด็กมันตกรอบแล้วใช่ไหมพี่หมากล้อมอ่ะ มันตกรอบ ที่อยู่ประชาบำรุงแล้วพวกผมไม่ได้ส่งแล้ว
เดี๋ยวจะกินข้าวยัง
กินแล้วครับ
กินแล้วใช่ไหม
ไม่กินยังไม่กินครับ
กินไส้ไหม
ไม่ ผมอยากเป็นปอบ ไม่เป็นไรครับเกรงใจครับ
ไส้ไก่
ไม่กินครับกินไม่เป็นอ๋อไก่ผมกินครับ อ้าวรถอ่ะ
นี่ครับกำลังวางแผนตำแหน่งครูอำนาจจัดแจงไว้ให้
วางตัว เฮ้ยประตูเต็มที่นะพุ่ง
นี่นักสำรองครับ นักเตะสำรองเรา นี่กำลังวางแผนอยู่เพราะว่าด้วยความที่เด็กอาจจะไม่คุ้นกับสนามหญ้าครับ รอเด็กๆวอร์มครับครูตาครับวันนี้ คาดว่าเราคู่แรกเป็นยังไงครับผลการแข่งขัน
ผลการแข่งขัน น่าจะสูสี
น่าจะสูสีนะอันนี้เรายังไม่เห็นคู่แข่งใช่ไหม
ครับแต่คู่แข่งเห็นเราแล้วตอนนี้
แต่คู่แข่งเห็นเรา
แท็กติกตอนนี้ เพิ่งซ้อมแรก
นี่ครับ บอกตำแหน่งให้เด็กวิ่งเพราะว่า ก็อย่างที่บอกครับ เด็กเราเล่นแต่ฟุตซอลนะครับสนามปูนอาจจะไม่คุ้นกับสนามหญ้า มีภูมินา
จบเขาเห็น
พอพักก่อนเดี๋ยวเหนื่อย
ถามโค้ชหน่อยตอน
โค้ชครับวันนี้ระวังหมากไง4-3-3 หรือ4-5 เอี่ยว
4-5 เอี่ยว
4 เอี่ยวแล้ว11ไอ้ดูนะ
3 ขวด162 บาทอ่ะ สัตว์ใหญ่
สู้ไหม เบาไปสู้ไหม
เบาไว้และดังพอยังครับไปต่อครับไปประตูมาแล้วเดี๋ยวมาเลย
เด็กๆครับ ก็ ไม่เคยเจอสนามหญ้าก็จะชอบเงี้ยวิ่ง เกือกกระโดดกิ้งตัวโอ้โห ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับของเด็กๆแล้วก็ตัวผมด้วย นะครับตอนนี้คู่แรกนะครับก็เป็น10 ปีชายน้องแคมเราครับ เจอกับเขตทุ่งครุ กรรมการกำลังนำนักกีฬา ลงมาที่สนามนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช้างน้อยเกมเขตบางบอน
10 ปีชายนี้เราตัวพอๆกันเลยครับ เขาก็ไม่ได้ตัวใหญ่เราก็ไม่ได้ตัวใหญ่ตอนนี้อยู่ที่ฝีมือแล้ว
ละ25 นาทีนะครับ
ครึ่งละ25 นาที
25 นาที
ถ้าเป็นผมเตะก็เหนื่อยเอาไว้ง่าย
เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับเหมือนฟุตซอลนะครับเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดเวลา ทุ่มนะครับต้องทุ่มเท่านั้นนะครับไม่มีล้ำหน้า
นี่
ผู้ตัดสิน
บรรยากาศโค้ชเรา
ปีเรานะครับพอที่
พี่ยาเราเสื้อ
ผลิตนะครับสำนักงานเขตกรุงธนใต้
คุณเอกครับคุณเอกครับ บรรยากาศพักครึ่งครับ
คู่ที่ 2นะครับถ้าพร้อม
ผมบอกว่าเรานำไปแล้ว5-0
นะครับ
อันนี้จบแล้วจบเลย
นี่น้ำอยู่นี่
22 ปีนะครับสำนักงานเขตบางบอนกับสำนักงานเขต
น้ำเอาไว้ให้แล้ว อีกครึ่งนึงอีกครึ่งนึง
แต่เลี้ยงเยอะดิเราไม่ใช่ฟุตซอล
โดน
ครึ่งหลังครับ
สกัดมาน้องแขมยังเข้าลูก
เราก็
ทุกสกัด
บุกจากซ้ายไปขวา เอาละครับ
ใช้เบอร์
มาที่ฝั่งเราบ้างเอาเลย
แถมหมายเลข 13 กินลูกยิงไกลลูกนี้เป็น
เอาเลยเว้ย ยิง เกือบ
หยุดกิจกรรมทางด้านกีฬามา2 ปีนะครับไม่มีช้างน้อยเกมนะครับว่างมา2
เอาเว้ย แขมได้ทรง
ปี ครั้งที่33จริงๆจะต้องเป็นครับ
ครับจากที่มุมครับ เอาเขาเคลียร์มา
บอลบอกมันจะจัดเป็นน้ำพักคืนพิเศษให้
ยังไม่ออกครับเรายังได้อยู่
น้องแขมบอลบุกอยู่ทุกโค้งสกัด
อ้าวโอ้บอลหลุดขา ลอดขาผู้ประตูเข้าไปเลยครับ
สาว ต่อไปนะครับเตรียม
ครับก็จบการแข่งขันนะครับ นักกีฬาทุ่งคูมาทำความเคารพคุณครูน้องแขม
ทันทีย้ายธงคอนเนอร์โอ้โหสั่งมาอยู่กลางแดด
สุดยอดเลย
2 เมตรพอ
70ครับ70
ประตูใหญ่ด้วยนะครับยกไม่ไหวลากเอานะครับ
นี่
คุณครูของเรา
คู่นี้นะครับใครชนะก็จะเข้าไปชิงเข้าไปรอชิงพรุ่งนี้ ทีมคุณน้องแขมแล้วครับส่องดูฟอร์มครับ ส่องดูฟอร์มคู่แข่งก่อนนะ
นี่คุณตะวันดึงดูดกล้องดึงดูดกล้องดึงดูดกล้องชึง
รวมพลังครับ น้องแขมเจอบางบอล
น้องแอมสู้ น้องแอมสู้ น้องแอมสู้
โอเค
สู้ไปถึงไหน สู้แต่ผมไม่ได้
ไหลข้าง ไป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 
สกอร์ตอนนี้เท่าไหร่พี่
5-2
5-2
ใช่ไหมพี่อำนาจ
ก็น้องแขม5ครับบางบอล2 ยังไม่จบครึ่งแรกนะครับ
อ้วนยาวเลยอ้วน เออ
โอ้โหจบแล้ว
ไปลูกไปเร็ว เข้าข้างในอ่ะพี่อำนาจ หน้าห้องน้ำอ่ะ
ประตูก็เหมือนกันเวลาออกเส้นหลังก็ต้องวิ่งรีบมานี่ เดินเดินเสร็จปุ๊บค่อยมาวางให้การมันยก โอเคไหมครูไม่ได้ไปยืนประกบข้างหลังแล้วนะ
เฮ้ย ครึ่งแรกอ่ะเขาก็โหมเราก็โหมแต่เราโหมดีกว่าแต่ครึ่งหลังเนี่ย เราไม่ใช่บอลสไตล์โหมแล้ว เราเน้นอาศัยอะไร
จังหวะ
โต้กลับ
วันนี้เป็นนัดชิงครับไม่พลาด แน่นอน
สวัสดีนะครับ
กีฬาตรงเคารพ
นะครับ
กัปตันทีมมาหาครู
เหลือตัวสำรองมาหาคุณครูก่อน
ไปหาโค้ชเราลูก
New normal มาอยู่
กัปตันทีมมาหาครูหนึ่งคน
นะครับ
ตันที
ให้
กัปตันทีไปกัปตันที
ก็เลือกเอานะครับดาว
การเอาแดงเอาแดงเอากัปตันทีมเราอะ
ให้ใส่
ไหวเปล่า
สับ
น้องแอนสู้ น้องแอนสู้ น้องแอนสู้
เย้
เราได้ไหน เราแดนนี้เขาได้บอลเราแดนนี้ใช่ไหม
ฝั่งนี้แหละฝั่งนี้แหละ
สิบหญิงนะครับของ
เออ
โตโน่
หลังแข็งหลุดมา
ยิง โอ
โอ้โห้ฟิลโฟเดนช้าไปนะครับ BPR เข้าไปเซฟ
ยบักโตโน่เอ้ยมึงบอกเกิดอะไรมือนี่
ขามึงเหียนวะ
นะครับมาแย่งกัน
เฮ้ยโตโน่จะทำเอาเข้าเลยเข้าเลย
โฟเดนมาส่งให้แม็กควายแม็กควายส่งให้
เออ
การยิง
เอาโดน เควินบอยยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูในอาเซฟชนเสา
เรียบร้อย
โอ้โหเกือบเข้า
แล้วกลับมาเซฟอีกรอบโอ้โห
ถอย เต้นเต้นเต้นถอยมาอีกเต้น
เอา BPR เตะตูมไปไกล2 เมตรเอาโดนฟิลโฟเดนล็อกหลบแล้วล็อกหลบแล้วจิ้มเอาลูกนี้จิ้มอีกรอบนึงส่งไปโอ้โหส่งไปให้กุนโดกันสบายสบาย
โตโน่ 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 อ้าวเรียบร้อย
กุนโดกันสบายสบาย
เท่าไหร่พี่ 3-0นะ
3โดนกุนโดกันแยกเอาแม็กควายสกัดออกมาลินเดเลฟสกัดออกมา ลูกมาถึงโฟเดนโฟเดนคืนให้ กุนโดกันกุนโดกันเปิดกลับเข้าไปให้
หลังได้หลังได้เออ
เดบอย เดบอยล็อกหลบหนึ่งจังหวะส่งให้สเตอร์ลิงไหมส่งให้สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงจะโดนตั้งป้อมยิงเต็มที่ลูกนี้
เรียบร้อย
โก
โอ้ยเธอก็ให้เขายิงอยู่นั่นแหละ
เป็นประตูนะครับเป็นประตูที่6 นะครับ
เบอร์ 12 เตะได้ไหมนะ
นะครับโอ้ย ถึงกุนโดกันกุนโดกันเปิดให้โฟเดนติดลินเดเลฟติดแม็กควายเข้ามาช่วยสกัดอีกคนนึง
อาโท
ลูกออกด้านข้างออกไปนะครับ
<laughs>
ไม่ยกเท้าลูกสุดแขนบอลมาจากด้านหลังเล่น
ยิง
มาแล้วโอ้กุนโดกันยิงเอ้ยไม่ใช่เควินเดบอยยิงเองลูกหลุดไปถึงสเตอร์ลิงถึงกุนโดกันกุนโดกันส่งให้โฟเดนเอาไปแล้ว นะครับ เข้าประตูอีกแล้วนะครับสกอร์แบบ
นักเรียนของเรา ชนะนะครับก็ มานั่งเชียร์รอเป็นกรรมการตัดสิน นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ของพี่ๆเราครับเตรียมเป่าตัดสินคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ
นะครับ
ต้องบอกว่าที่สนามนี้นะครับติดสวนข้างๆนี้สวยมากเลย เป็นที่ของใครไม่รู้แต่ว่า
ใช้สิทธิ์เปลี่ยนตัวคนที่สองนะครับ
สวยมากครับ ติดกับหมู่บ้านจัดสรร
เปลี่ยนชุดทุกใช้สิทธิ์ หมดเต็มไปเรียบร้อยแล้วครับ
สวนมะพร้าวครับ
คนละครึ่งไม่ได้แล้ว
ธรรมชาติสวยงามและร่มรื่น แต่ว่ากลางสนามคือร้อนมากครับ อันนี้ก็บรรยากาศมุมบนครับบนอัฒจันทร์
หลังจากฮิวลิ่งเบรกอีกหนึ่งครึ่ง
อันนี้เป็น บอล11 คน 16 ปีชาย นัดชิงนะ
ทุ่มของทุ่มโค้งทุ่มมาให้หมายเลข10หมายเลข10 แต่งบอลแล้วส่งให้หมายเลข7
มาแล้วเว้ยบุกแล้วครับ มุม
หมายเลข 7 ล็อกหนึ่งจังหวะ
ไม่ออกโอ้โห
ยังล็อกอยู่ ได้บอลอยู่ได้บอลเปิดย้อนมาให้หมายเลข10หมายเลข10โดนหมายเลข6เข้าไปกดดันแย่งยังหลุดนะครับเปิดตัดออกมาให้หมายเลข8หมายเลข8 ยิงติดเซฟของผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูลูก
เกือบได้ เอาเว้ยเอาเว้ย เมสซี่เจ โอ้โห คนละไซส์เลยฮะ เหมือนพี่เล่นกับน้อง
บอลคืนมาที่กลางสนามครับหัวจิตหัวใจของทีมนะครับ
เฮ้ยเอาเว้ย
เปิดออกทางด้านซ้ายเปิดข้ามมาทางด้านขวาให้หมายเลข9ให้หมายเลข4หมายเลข4ส่งให้7
สวย
7โดนหมายเลข4ของบางบอนเข้าแย่งดึงพึงหลบหนึ่งจังหวะทันไม่ทัน วิ่งควบยาวไปแล้วครับหลุดไปแล้วครับ
เบียร์เมื่อวานขายต้นไม้ได้500ซื้อเบียร์หมดเลย
ครับเราจะเริ่มกันในอีกไม่กี่วินาทีเอาละครับบอลเริ่มเคลียร์แล้วครับ มาที่บางบอนเบอร์5ขึ้นหลังมาที่เบอร์3ครับเคาะสั้นๆครับไม่รีบ บอลลั่นนิดนึงคืนหลังมาแล้วบางขุนเทียนตัดไปบางขุนเทียนไปที่2ยิงแล้วโอ้โห ยังไม่ออกครับโอ้โหแล้วตัวนี้มาแล้วครับเคาะมาติดบางบอลยังไงดีเตะออกไปยังไม่ออกครับบางบอล ยังมาที่ริมเส้นโอ้โหลูกนี้เบาครับลูกเบาแล้วยังเป็นบอลของบางบอลเคลียร์มายังได้อยู่ครับคุกคิกยุกคิกไม่ไปไหน ยังติดบางขุนเทียนอยู่ปูนเปลี่ยนไป
วอร์มเยอะไปหน่อย
แล้วบางขุนเทียนซัดอีกทีหนึ่งติดบางบอลครับยังไม่ออกครับ เคาะมายังไม่พ้นอันตรายครับแล้วบางบอลได้สวนลูกนี้ โยนยาวๆติดเบอร์8ครับ ผู้รักษาประตูสั่งเพื่อนเต็มที่เลยครับบางบอลเล็งแล้ว ย่องย่องมาแล้วซัดด้วยขวาลูกนี้โอ้โห เฉียวเสาไปนิดเดียวฮะ
มันยิงอย่างนี้แหละบางบอลอ่ะ
เฉียวไปนิดเดียวครับประมาณ8 วาครับ เมื่อวานก็ยิงอย่างนี้บุกอย่างนี้เลยครับเฉียวไปเฉียวมาครับต้องลุ้นถึงดีกาเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ก็ยิงอีกแหละ ขยับมาตามตำแหน่งเลยขยับมา
ตอนนี้เป็นบางขุนเทียนครับ เป็นลูกเตะมุมนะครับ เอาไม่ใช่ ไกลมองไม่เห็น เอาเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูครับของบางบอน เมื่อวานนี้ผู้รักษาประตูโชว์ super save นะครับ เซฟทำให้ทีมผ่านเข้ารอบมาได้
ไปเลยเล่นเลย
วันนี้จะคืนฟอร์มได้หรือเปล่าบางขุนเทียนยังได้อยู่แล้วกระโดดไปที่เบอร์สองเบอร์สองแล้วก็ขวายังติดบางบอนครับไม่ไปไหนบางบอนจะสวนแล้วจะสวนแล้วจี้มาจี้มาแดง โค้ชทั้งสองฝ่ายนั่งไม่ติดแล้ว ผมก็นั่งไม่ติดแล้วเก้าอี้มันโยกอะ วันนี้เป่าโดยครูเนกครับนกหวีดหวานเจี๊ยบ <laughs> มาที่บางขุนเทียนครับเป็นบอลทุ่มมา สั้นๆครับ บางบอลได้อยู่มองทำเกมขึ้นมาเอ้าแล้วบางบอลได้ครับบางบอลมองหาเพื่อน โยกหนึ่งจังหวะ ตัดเข้ามาตรงกลางแล้ว เบอร์3บางขุนเทียนอ่านเกมดีแล้วแทงลูกนี้ยังไงครับไม่รับหน้าแต่ลูกนี้บางขุนเทียนยิง โอ้โห ยิงเมื่อกี้ครับผมนี่กั้นใจเลย แล้วแทงสวยด้วยครับไม่ล้ำหน้าครับ
บอล
ขอบอลด้วยครับขอบอลด้วยครับ โอ้โห เบอร์3ครับของบางขุนเทียน killer pass เมื่อกี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอยู่วัดอุดมด้วยเหรอ
ใช่ครับผมอยู่วัดโดมครับป.5 ครับ พี่ชื่ออะไรนะ
เกียง
พี่เกียงแฟนพี่จาไปบอกพี่จาว่า
น้องชื่ออะไรนะ
ตะวันครับ ต้องบอกว่า เป็นผู้ตัดสินมันเหนื่อยจริงๆ ตอนนี้กำลังวิ่งข้ามสนามครับกลับบ้านแล้ว สิ้นสุดภารกิจนะครับกลับโรงเรียนดีกว่าเรา บ๊ายบาย เราคือ
แชมป์
แชมป์
เรามาเพื่อแชมป์
รุ่น 10 ปีชาย เป็นตัวแทนไปแข่งใน ระดับโซนใช่ไหมเอ้ย
ระดับกรุงเทพ
ระดับกรุงเทพมหานครนะครับ
ช้างน้อยเกม
ที่ช้างน้อย รายการช้างน้อยเกมที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง แข่งวันไหนพี่
ยังไม่รู้เลย
แชมป์ครับ
เดี๋ยวต้องดู
ไหนขอดูแชมป์หน่อยเร็วแชมป์ขอเสียงหน่อยเร็ว แชมป์เขาแชมป์ให้เขาวันหนึ่ง
8บอกว่าเลย8ป.1 ป.1 8 ป.2 ป.5 ป.20อะไร
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคันตะวู EP ที่ 7 ครับ อยากจะพูดคำคำหนึ่งครับที่ ผมได้อ่านใน หนังสือชีวประวัติของบุคคลสำคัญของคนหนึ่งครับในวงการฟุตบอล นั่นก็คือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับอดีตผู้จัดการทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เขาพูดได้ว่า เกมรุก จะทำให้ คุณชนะ แต่เกมรับจะทำให้คุณเป็นแชมป์นี่โอ้โห เหมาะสำหรับคลิป EP ที่ 7 นี้มากๆเลย เพราะว่า นักเรียนของเราครับ ก็คือทั้งวัดอุดมแล้วก็นักเรียน โรงเรียนอื่นในเขตหนองแขมนี้ ชนะ เลิศนะครับ ในการแข่งขันฟุตบอล 7 คน ระดับโซน แล้วก็ไปแข่งในระดับกทม ก็ ดีใจนะครับ แล้วก็ยินดีกับคุณครูฝึกสอน ทุกๆคนเลยถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ร่วมฝึกสอนอะไรมากมาย แต่ว่าแค่ไปด้วยเป็นกรรมการด้วย ก็รู้สึกว่า ปลาบปลื้มดีใจกับเด็กๆมากๆเลยครับ เห็น เสียงหัวเราะเห็นเสียงเฮดีใจกันก็โอ้โห ก็รู้สึกว่า หัวใจพองโตไปกับเด็กครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ได้เข้ามารับชมคลิปคันตะวู EP ที่ 7 นี้ คลิปอาจจะเรื่อยๆหน่อยนะครับ ก็จะพยายามลงให้บ่อยขึ้น แล้วก็จะพยายามลงเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ